เค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ GodanZ นะครับ เอ๊ะ หรือว่า GodanZ โอเค น่าจะสองชื่อนี้แหละ ชื่อใดชื่อหนึ่ง ไงก็ขออภัยแอดมินก่อนเลยนะครับ <laughs> อ่านชื่อเซิร์ฟไม่ออกซะแล้วกู โอเค เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแนว <coughs> เอ็ม เค ปืนรัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากกิจกรรมแชร์กลุ่มก่อนเลยนะครับ นี่นะ ใครที่แชร์กลุ่มนะครับ เซิร์ฟนี้แชร์แค่สามกลุ่มเท่านั้นนะ จะได้เป็น เอ่อ เซตฟรีซาโซริสิบเซต แล้วก็ตัวละครฟรีถาวรหนึ่งตัวนะครับ สำหรับ <coughs> คนที่แชร์นะ แล้วก็คิดว่าของตามผมก็น่าจะมีนะครับ เซิร์ฟนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่โปรโมชั่นเลยแล้วกันนะครับ นี่นะ โปรโมชั่นก็จะมีเป็นเติม ห้าสิบ ได้มีดกับเป๋านะครับ ยังไม่ได้เซต เซตเนี่ยจะเป็นเติม เก้าสิบ อ๋อ นี่ไง โอ้ แชร์กลุ่มได้เป็นซาโซริเลยนะครับ นี่นะ ก็คือเซต เก้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็ไล่มาเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดเป็น สามร้อย นั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครก็จะเป็นตัว ห้าร้อย กับตัวพันนะครับ นี่นะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ status ไม่ได้บอกนะ ตัวพันก็ดีกว่า ห้าร้อย อยู่ละ เออ โอเค ต่อมานะครับ รูปสุดท้ายจะเป็นอัตราการเติม เอส เอส บวกนะครับ นี่นะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสะสมหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีด้วยกันทั้งหมด สอง อันจะเป็นเติม ห้าร้อย นะครับ นี่นะ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นี้จะเพิ่มมาเป็นตัวละครเพิ่มมาด้วยนะครับ เออ น่าจะเป็นสะสมหรือเปล่า ว่าน่าใช่นะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบเติม ห้าร้อย เพื่อซื้อเซต เอส เอส บวก แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อซื้อนกฮูกกับตัวละครอะไรอย่างงี้ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็ลองถามแอดมินกันดูนะครับ รูปมันก็มาประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค รายละเอียดก็ครบละ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอเค มาครับผม
ร้อยสิบมาสู้สามร้อยได้นะตอนนี้
ใช่
สามร้อยชิว เอ้ย เอาตาย เบา
พี่เจนไปไหนอ่ะ
ไม่หนีดิ
หนีทำไม
จะตายไม่ไหวคน
ตาย
โอ้มีตี้ด้วย
หาพื้นที่ครับหาพื้นที่
มาดิ
ต้องเล่นตัวละครไหนครับหาพื้นที่ครับ
เจ็บ เอ้าสามร้อยแตก ไอ้เหี้ยเอสเอสนี่ว่ะ
ฮัลโหลตี้เลยดิใครตี้ยูซียูซีอยู่อ่ะ
มามาเรียกผมเลย
พี่เจมส์พี่หาตีนให้หนูว่าเขาไล่ยิงตูด้หนูอยู่
โอ
มาทำไมอะครับ
แม่งยังอึดเลยเหรอไอ้เหี้ยมันมันจะไม่ตายเลยเหรอวะ
เออใช่มันอึดมากเลยอ่ะ พี่เจมส์ตอนพี่ตาเขาใส่เสร็จอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ตาย <sighs>
คนไหนคือพี่เนครับมายังครับ
ชั้นบนครับ
ใช่เหรอพี่เนมาด้วยเหรอ
น่าจะยัง
สวัสดีครับ
ตัวบาพูดเล่นพูดเล่นเรียก
เนกับโก้มานะเมื่อกี้
ตายสามร้อยแตก
เนมาแล้วครับผมแน่เน
ทุกเม็ด
มีมีใครตี้ไหมครับมีใครตี้ไหม
ไอ้ไอ้เฮียนี่ขมไม่เอามาเล่นด้วย
มีมีใครตี้ไหมพิมพ์ไหม เอ้ยเดี๋ยวดิใครตี้ไหม
เฮ้ย เอสเอส เอสยิงเราไอ้สัตว์ <coughs>
เว้ยเอ้ยยิงไข่ไม่ตายเลยนะเบื่อวะ
หนูสองคิวเลยนะพี่
ยังคมอ่ะ
หนูเล่นไม่เป็น
แล้วแอดมินอนุมัติโพสต์ผมยังอ่ะ
แอดมินแชร์เลยนะ
เฮ้ยใครใครหัวใครหัวจี้รอจี้ด้วยนะเดี๋ยวมา
ตาย เฮียดูกูดักเลย <laughs> ให้โหดเลยทุกเม็ด ไอ้เฮียแต่เอสเอสแตกกูได้แค่ตัวดีจริงๆ แต่ก็ถือว่าเปิดได้สวยแล้วครับ เราลุยต่อยาวๆ เอแตกได้แค่ตัวได้ไงกูก็งงกูก็งงมา เฮ้ย
มีมีใครตี้ไหม
มาดิสวนเจ็บ ครับ สวนเจ็บ โอ้
อยากโดนแอดมินยิงอ่ะ
เจ็บหนัก โอ้ย
หล่อไอ้ซอโลตี้นี่มาหน่อยเดี๋ยว ซอโลตี้นี่หน่อย
เจ็บหนัก ตายแตกหนึ่งโอ้
พี่เจนไปไหนมา
ตาย
เอาสามร้อยไหม
พอของอยู่
เอาสามร้อยไหม
เอาเนี่ยเอาเอา
เจ็บแล้ว
จี้หน่อยจี้หน่อย
ไม่ใช่หัวตี้อ่ะเดี๋ยวจะออกตี้แล้วเนี่ย
ที่ที่ที่มาหน่อยที่มาหน่อย
ตายทุกเม็ดอุ้ยเดี๋ยวแตก
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวหัวให้เอาหัวมาผิด
เรียบร้อย ทำเนียนเลยนะ กล่าวเนียนกันเลยกล่าวโกงกันเลย <coughs> เอสเอสแตก
ที่ที่ที่มาหน่อยที่มาหน่อย
เออพี่ยูจิจี้มาหน่อยดิพี่
<laughs>
ที่ไหนครับ
เดี๋ยวพี่ยูจิจี้หน่อยพี่
ไอคนนี้เป็น
ไอ คนนั้นหัวตี้อ่ะคนที่
ไอโซโลมันไม่ยอมตี้อ่ะ
ตัวละครโซโล่อ่ะ
ออกจี้มาได้เดี๋ยวผมจี้เองก็ได้
ไม่ไหวเลยพี่เขาคมจัดเว้ยไล่ทุกเม็ดเลย ไม่ได้สวนเลย
เจ็บนะ เจ็บหนัก เอ้ย
ออกจี้กันอย่างพี่ยูจิ
ออกแล้วออกแล้วตีมาเลยเลขสอง
ท้ายทุกเม็ด มาดิมามัดเอ้ยสองตัวกูไม่เอา
ตีเลขแปดด้วยไม่เขาเล่นนะ
สองตัวกูไม่เอาครับ
มีจี้เหรอ
เอาแตก ตายหนึ่ง
ที่ที่ใครเพื่อน
เอาหมดดิ เฮ้ย
เนื้อที่ใคร
ฮะ
ตีไป
ไอ้เหี้ยนี่มึงโปรปะเนี่ยคมจังวะ
โอ้ยยังไม่ตายห้อยพระอะไรอ่ะ โอ้
โตมึงโตเหรอ
ที่ที่มาหน่อยที่มาหน่อย
โหอะไรน้อง
ตีมาตีมา
<coughs> โคตรอิ่มเลยครับ
ว่าว่าไม่ว่าสองเอกแน่เลยอะพี่คนนั้นอะพี่เปอร์
รออะไรอ่ะ กูเองอ่ะสองเอ็ก โอ้โหตกเลย
อ่ะดูเองแม่งเลือดกูคนเลือดไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ
เป็นยังหัวแดงเขาแค่นี้เอง
โอ้หลัง
ขออนุญาตเปิดโปร
โอ้เฮียสองตัว โอ้โหไม่ใช่
ตัวละครอย่างฉุกอ่ะ
กี่ตัววะเนี่ยเฮ้ย ดูก่อนดิ เจ็บหนัก ตายหนึ่ง เจ็บนะ โอ้โหเฮียไม่เอา กูไม่เอา
อันนี้ไข่วะพี่เนเหรอวะ
ใช่ใช่
ไม่แล้วยังอื่นเลย
เฮ้ย
ทำไมมันอึดจังวะมันก็เกินไปจะไม่ให้พวกกูสู้ได้เลยหรือไง
<laughs> เออ
เฮ้ย อุดเหี้ยอะไรเลยนะเฮ้ย
ไม่ใช่พี่เนคนนู้นคนที่มึงไล่อยู่นะกูว่า
เออ
นั่นแหละตัวละครมันถูกเกิน
อันเนี้ย
โคตรหลอนอ่ะอึดอะไรวะ
สุดเกิน
สัตว์
เฮ้ย
เกือบจูกอสก่อน
น่าดูปืนกูปืนกูไม่เบานะ
โอ้ โอ้จูกอส จูกอสครับ
ทำไมเท่าไหร่
กูจูกอสกูจูกอสไอ้
เฮ้ย เหี้ย
เหี้ยลุ
เหี้ยกูไหล
ไม่ห้า
มเซิร์ฟนี่ยังไม่
เป็นน้ำ
เก้า
ตายเลย
เลือดกูไหลเป็นน้ำกูไม่ได้ถึก
ร้อยอ่ะเก้าร้อยหกสิบ
นี่ดูดิ
เป็นไร
อ๋อเก้าร้อย
นั่นกูรูดหัวแทบจะทุกนัดไม่ตาย
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนไหน
โอเคเยอะโอเค
โหยเหี้ยสามสี่ตัวไปก่อน เหี้ยไปก่อนเดี๋ยวครับ
แกใส่เอสเปล่าวะ
<coughs> ใช่พี่ใส่เอสเอครับ ไม่ใช่เอสพี่เองด้วย
ที่อึดจัด
เอ้คนในเซิร์ฟอะ ของเอาลงกันเองทั้งนั้น
มันตัวละครอะไรอ่ะ
ตัวละคร หน้ากากแดง
<coughs> เนี่ย
นั่นแหละคือคำตอบ
ก็มีคนเล่นตัวเหมือนเราเนี่ยวิ่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไม่ไปร้องมันบ้าง
ไอ้เหี้ยตัวพันห้า
โหเนี่ยตั้งสามสี่ตัว สู้ไงทางนี้ต้องร้องเปล่ากูยังไม่ร้องเลย
ยิงยิงสองเอกับเกอร์ได้นะ เออได้อะไรเลยนะ
เกมยิงปืนเว้ยโอ้ยอย่าไปร้องเยอะ
เก็บไอ้เหี้ยทุกเม็ดเลย
ได้
เยอะแค่จำนวนก็พอ
ต้องไล่ทุกเม็ดจริงๆอะถึงจะตายเพราะว่า
ได้เข้าคลิปเน่
เลือดเลือดน่าจะดี
ตัวละครมันเกินไปอ่ะ
เลือดน่าจะรีเร็วนะเพราะว่า
<laughs> เกินไปไงวะไอ้บางคนผมก็ยิงมันทุกเม็ดมันก็ไม่ตายมันก็วิ่งเข้าโซนอะไรผมยังไม่อะไรเลย
ต้องยิงทุกเม็ดอะ
เฮ้ยกูมาตีกันแล้ว
ไม่เป็นไรไหวอยู่มั้ง
โอ้ดูดิ
เรามีต้องเยอะ
ถูก
ตายกูได้กูได้ปล่อยของเลยปล่อยของเลยของกูหมดแล้วเฮีย
มาเดเนี่ย
ไหนใครได้ใครได้
ของผมได้
โอ้
ของผมหมดละ โดนเขาไปเยอะ ตีเราแม่งเก็บเข้าคลังแล้วน่ะเร็วจัดอ่ะ
โอ้กูไม่เล่นแล้วนะแอดมินไม่ตัวโคตรโกงอ่ะ
โอเคขอแก้มอ่ะ ไหวไหมน้อง
เฮ้ย
ยิงไม่
มา
โกงอะไรเฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
ตายเลย
หลุดไปไกลนั่นน่ะ
ต่างกันเป็นห้าห้าเอง
ไอ้นี่โอ้โหไอ้เด็ด
อบ
ไอ้นี่ไม่โกงเหรอไอ้หัวแดงเนี่ย
ไปอ่ะเอาเซตที่ไปไปลองยิงดูยิงให้ตาย
ที่มันอยู่บนตึกเนี่ยมันไม่โกงฮะคือกูโกงคนเดียวอ๋อเฟี้ยวอ่ะ
โอ้แล้วเดินเป็นไร
ไอ้เหี้ยกูไล่หัวทุกนั้นไม่ตาย
เป็นไรเนี่ยเฮียมือมือเป็นไรเนี่ย
เหรอวะ หัวทุกนัดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยยิงกูสามเม็ดก็จะตายแล้ว
เอาดิขึ้นขึ้นขึ้นลุมดิ มันจะดิ้ง
หัวทุกนัดกูตอนไหนวะ
แตกไปแตก
ห้องไหนมึงบอกได้ดีวัยรุ่น
เหี้ยผมให้ทุกเม็ด
เฮ้ยกูโดนหลังคนเดียว
ไม่ตาย
ตายแล้วเหรอห้องไหน ห้องไหนเราไม่พูดหรอ
มันมันโดดลงแล้ว พี่เขาโดดลงแล้ว
พูดหน่อยดิเวลาโดนจะได้มาช่วยทันไม่ใช่แบบ
มาหนึ่ง
นิ่ง
โอ้เชี่ย ทั้งเซิร์ฟ
เฮ้ยเหี้ยเพื่อนหิวของจัด
ใครอยู่ใครอยู่
เฮ้ยใครโดนคนเดียวน่ะเห็นป่ะบางทีอ่ะ ฉันดิฉันดิฉันดิอันนี้ฉันดิ
โอ้โห
จะได้
ไม่ยอมตายหรอก
เอาวิ่งขึ้นไปแล้วแอดมิน
อุ้ยพ่อมึงเหี้ยโคตรแรงเลย
เขาสามร้อยส่วนส่วนห้าร้อยกูแป๊บเดียวกูจะตายเดี๋ยวกูส่วนเขากูไม่ กูยิงเขาเริ่มไม่ลดเลย
ใช่เหรอ แน่ใจเหรอเนี่ย
เฮียอย่างอึดเลย What the fuck
เออเนาะแม่งโฉบกูมืดเลยอะ
เออมันอึดอึดแบบโคตรอึดด้วย
กูขำว่ะ
ไอ้เหี้ย กูนี่พูดอะไรไม่เป็นแล้วนอกจากคำว่าไอ้เหี้ย
มาดิกูมีคลิปมาดิ
นะครับ หกเวียสสอง ลุย
เอาไม่ไม่ลงจริงว่ะ
เฮ้ยชั้นห้ามีตัว
แอดมินเล่นด้วยเหรอ
คือผมพูดอะไรผมก็ไม่ได้ดูแย่ ผมว่าคนดูเข้าใจ feel ผมอะ
โอ้ยกูจะตายกูจะตายอย่าบัง
แต่พวกเองอะยิ่งพูดมันจะ ยิ่งดูแย่น้องอย่าไปพูดเยอะ ได้เปล่ามาดิ
ผมทุกเม็ด
ลุมขนาดนี้ อย่าไปพูดอะไรเยอะ
ไปไหนละ
เองก็ต้องคิดด้วยเนี่ย skill play พี่ก็มี โอ้จูกัสเนี่ยเองดู step
ไปไหนละ
ไอ้เหี้ยมันอึดมากอ่ะ
อ่ากูยิงไม่โดนเขาไม่ได้อยู่หรอก
โหเรากูยิงไม่โดน
เออกูยิงไม่โดน
เฮ้ยเอาดิ
อันสี่อันสี่อันสี่มันแดง
ซ้ายหนึ่ง จูกัส
ตอนนี้จะตายละหมายถึงกูเนี่ยจะตายละ
อุ้ยเหี้ยจูกัสไอ้สัตว์ เกือบตายมาพักเกอร์ เฮ้บเฮ้บ
เอ้ยอยู่ชั้นไหนอะพูดหน่อยดิ
ตาย
แอดมินหนูขอเบอร์วอลหน่อยหนูจะโอนคืน
ตาย
ทำไมอ่ะ
เออ
กูรู้หัวทุกนัดเลยไปดูใน stream กูอะ
<laughs>
เออไม่ต่างกัน
ไม่ตาย
ไม่ต่างกันเลย
อ้าวผมได้ปืนนะเก็บ
ยิงชาตินี้ก็ไม่
อาการหนักจัด
ไปออกเข้าใหม่แป๊บบั๊กว่ะแม่งเอาของในครั้งไม่ได้หรอ
แล้วคืออะไรเป็นสตรีมเมอร์เหรอโอนตังคืนคืออะไรวะ ตายหนึ่ง เฮ้ย มาดิเหลือมึงกับกูละหัวแดง เนี่ยไอ้นี่ก็ตัวละครเดียวกับผม ตาย ไม่ลูกเม็ด <coughs> เนี่ยไอ้นี่มันก็เล่นตัวเดียวกับผมทำไมมันตายอ่ะ สรุปแล้วมันอยู่ที่อะไรอ่ะ ผมว่าคนดูคิดได้อะดิ สรุปมันอยู่ที่อะไรอ่ะฮะพูดไปดิ <coughs> รู้กันอยู่ครับของแบบเนี้ยไม่ยอมรับไอ้ห่าเกมยิงปืน skill play ไม่เท่ากันก็แค่นั้น เออ โอ้โห อ่ะดูดิดูเชิงดิอ่ะดิ ดูเต็มนะฮบฮบ ดูดิ ดูกูไล่ดิเนี่ยเอแตก ดูกูยิงดิ เอา ดราม ฮ่าฮ่าฮ่า เราถือว่าเราได้คอนเทนต์นะใช่แบบนี้ หวานหวานเลย Thank for the content แล้วกัน ตาย ตาย ร้องได้เว้ยจริงๆอ่ะแต่อย่าไปร้องเยอะ <coughs> เอ้าเฮ้ย โอ้เซิร์ฟชิบหาย เซิร์ฟเป็นไรครับเนี่ย โอ้กำลังคอนเทนต์กำลังโหดเลย เอ้า โอ้โหมาต่ออีกนี้ครับผม
เดี๋ยวมาเด็หนึ่งหนึ่งอ่ะ มาแล้วผมยังไม่ได้ ผมคนนี้นะยืนอยู่ข้าง
สวย
โฟพันห้ามันเวอร์เกิน ปรับลงเถอะ
ไอ้นี่ขอหัวตัวด้วยดิผมไม่มีหัวตัว ก็ไม่ก็ไม่เวอร์เท่าไหร่นะน้องไม้
พี่ขอของหน่อยแอดมิน
ไม่เท่าไหร่พี่ เดี๋ยวหนูตัดคลิปใน stream ให้ดู
เฮ้ย
แอดมินแอดมินแอดมินยังตายเลยแอดมินเขายังตายเลยแล้วใครโทรมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตัดส่งให้ดูเลย
สตรีมเมอร์เหรอ
อ่าเดี๋ยว
ขนาดผมยัง
มามาแม่
เหี้ยยิงก็ไม่โดน
ยังแจกของ
สอนเล่นละ
มาร้องเราทำไมวะ
เนอยู่เลย
นี่ออกของหน่อย
ปีศาจมารับปีศาจปีศาจถูกยกเลิก
แรกๆไม่อะไรนะ หลังๆเริ่มรำคาญแล้วเยอะจัดเลยโอ้
ให้ตรงตรงตรงเมลมาในในเพจเดี๋ยวไอ้ของเนี่ย
ชิบหายแล้วครับ โหเหี้ย นี่ก็ต้องไปเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเพื่อน
สวนโลกหนึ่ง เฮ้ย โจ๊กโจ๊กก๊อตปั๊มไป ไอสัตว์ถ้ากูรอดกูก็โหดอ่ะ
ชั้นแรกเว้ยยิงมาเยอะแยะชั้นแรก
เฮ้ย โอ้โหกูรอดเฉย
โอ้โหยิงกูไม่พักเลย
โอ้เสียงทะลุไปเลยเฮีย
ยิงกูไม่พักเลยเขายืนอยู่ชั้นแรกเลย
ตายหนึ่ง
อ้าวใครตายหน้ากูโอ้โหของฟรีเอาน้องเจมส์โทษโทษเจมส์เจมส์มามา
ไปที่ไหนวะ
อะไรจะของฟรีเลย
ตายแตก
ไหนเตียละเซิร์ฟ
ตัวเดียว
ไม่เป็นไรเพื่อนเก็บเลย เฮ้ยเอาก็ได้เอาก็ได้ของของหมดแล้ว
เอาเลยเหรอ
เฮ้ย
ได้ปืนได้ปืนได้ปืนเก็บดิเก็บดิ เก็บ
มาดิ
กำลังจะโปรโมทว่าของฟรีเลย
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม เอ้ยเอ้ยเฮ้ยใจเย็น
หายละลวงทีละคน
มาดิสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมไอสัตว์
มาเว้ย
กูงอมมากกูสู้เขาไม่ได้เนี่ยตัวละครสุดๆ
เอได้แตกอีกหนึ่งครับ ไม่เกี่ยวเลยกูพูดเลยนะว่าไม่เกี่ยวกับตัวละครส่วนหนึ่งมันเป็นที่เรา
สวนแม่สวน อย่าวิ่งเข้าไปตรงๆนี่ก็โดนสวนหลับ
พูดไปก็มีแต่แย่เข้าตัวเองเปล่าๆ ตอนแรกว่าจะไม่อะไรนะครับ
เอามาอ่านไฮไลท์ยิง
เออมันรัวก็อย่าวิ่งตรงๆเว้ย
มึงส่งก็ตาย
รู้เหรอ
ตอนแรก
เป็นคน stream เอ้ยพูดอะไรคิดเยอะ
เอาดิน้องๆแมตตี้เอาให้ไหว
โยโฮ เพิ่มเพิ่ม ปามชิว ช็อตเมื่อกี้หัวแดงสองหนึ่งกูก็รู้มือแล้วอ่ะ
เจมหลังออกนะเจมเจมหลังเจม
คนก็เยอะกว่าเนี่ย ตายหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหนี่ไง โอเคเดี๋ยวไปเลยแล้วนะครับก็ตามนี้เลย
เฮ้ยหัวกูขอดิเพื่อน
หลังมาจังมา
ไปแล้วครับเจอกัน